สัปดาห์หน้านะครับเพื่อนๆเราก็จะเข้าถึงสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์หยุดยาวๆกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขนมครกนะครับหลายคนนะครับก็จะหยุดยาวเช่นกันนะครับทีนี้ครับปัญหาคือเราจะทำยังไงครับกับเบ้าขนมครกดีครับจะล้างเก็บหรือจะเก็บยังไงครับให้ดีให้ปลอดภัยนะครับสำหรับที่เราจะหยุดยาวๆนะครับวันนี้ครับลุงตู่ก็จะมาแนะนำให้นะครับว่าทำยังไงนะครับง่ายๆครับง่ายๆเลยเบ้าขนมครกนะครับหากว่าเราไม่ใช้นะครับหรือหยุดยาวครับอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดนะครับด้วยน้ำยาสไลด์แบบนี้นะครับและก็ กอตไบครับแบบนี้พอนะครับกับน้ำเปล่าครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับวันนี้ตู่ก็จะมาแนะนำให้นะครับว่า จะทำยังไงนะครับมาดูกัน อ่านี่ครับเสร็จแล้วครับเราก็ ราดน้ำไปครับ อ่าราดน้ำไปเลยนะเสร็จแล้วครับเราก็ นี่นะครับ คือเราต้องล้างก่อนนะครับล้างก่อนที่จะเก็บเพราะว่ามันจะมีคราบน้ำมันคราบแป้งคราบเก่ามันตกค้างอยู่ครับเราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ล้างเสร็จแล้วครับตอนนี้ครับเราก็ล้าง ขัดให้หมดครับ แบบนี้นะครับแต่ก่อนจะล้างเพื่อนเราจะต้องทิ้งกระทะให้มันเย็นก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปล้างตอนร้อนๆนะ ถ้าล้างร้อนๆนะครับกระทะมันแตกได้นะครับ อ่านี่ครับล้างแบบนี้ครับ ล้างให้ทุกหลุมครับแบบนี้ แบบนี้นะครับล้างไปเรื่อยๆครับล้างทีหลุมครับล้างไปเลยอย่างนี้ครับขัดไปที่หลุมที่หลุมขัดคราบแป้งคราบน้ำมันเก่าให้หมดนะครับแบบนี้ นี่ครับพอเสร็จแล้วครับเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีนึง อ่าแบบนี้ครับ อ่านะครับเท่านี้ครับเห็นครับเท่านี้ก็เสร็จสิ้นครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ ไปเช็ดให้แห้งนะครับเช็ดให้แห้งทีนะครับอย่าไปผึ่งลมหรือเอาไปตากแดดนะครับเพราะถามว่าไปผึ่งลมหรือตากแดดนะสนิมจะขึ้นนะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จเช็ดให้แห้งเสร็จแล้วครับเราก็ทาน้ำมันพืชไว้นะครับ เพื่อป้องกันสนิมขึ้นนะเสร็จแล้วครับเราก็เอาฝาปิดไว้ครับแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มๆนะครับอย่าให้โดนน้ำหรืออย่าให้โดนฝนครับหรือให้โดนแดดนะครับเท่านี้ครับเบ้าของพวกเราครับมันก็จะดูสะอาดครับเมื่อเรากลับมาจากการเที่ยวพักผ่อนครับเราก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับนี่คือวิธีการเก็บเบ้าของพวกเราเพื่อน